สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่หูสู่คนนะครับเอาวันนี้มาพอเดียวครับพี่น้อง ได้ ตำหมึกกระดองลอยน้ำปลาร้าข้นๆเลยพี่น้องโอ้ย ซดคำละโตเลยพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ตัวตัวบ่ใหญ่พี่น้องตัวนี้หน่อยนึง เอามาเอามาอันเอามาลวกใส่น้ำร้อนแห้งหดเข้าไปอีก <laughs> มาแกล้มกับมะระพี่น้องมะระน้อยๆอืมกับผักกรอบๆแล้วก็แคบหมูเนาะมีมีแรดิชมาพร้อมเอามื้อนี้กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อพอดียายหลอนบ่ได้มากินน้ำมันเป็นหมึกหมึกนะครับเนาะก็เลยคิดแล้วต้นละมันสูงครับ เดี๋ยวให้วัยรุ่นให้วัยรุ่นกินก่อน <laughs> อ่ะแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ อืมซดน้ำเด้อ อืมแซ่บของแท้พี่น้อง แนวมักเลยพี่น้องเด้อบ่ได้กินโดนแหละ หมึกกระดองเนี่ย อืม สดเอาดีกว่า อืม แซ่บพี่น้อง อืม เข้มข้น แนวมักเลยมันกระดอง ไม่ได้กินตัวละ นี่น้องเด้อ อืม คำละตัวเลย อืม อืม แก่ อืม ไม่แก่พี่น้อง อืม อืม ตัวทินมากเลยพี่น้อง อืมไม่พอดีแบบอืม อืม แซ่บขนาดพี่น้อง อืม ยำกรุบๆเลย อืม อืมตัวใหญ่ตัวนี้ อืม อืม นวดดีขนาดพี่น้อง อืม เด็ดสุดกับหมึกกระดองแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยแซ่บ กินยังได้ก็แซ่บแน่นอน มันขาดออกจากกันเลย อืม อืม หน่อยหนึ่งพอดี อืมยังเลย อืม อืมโทษได้เป็นหนอนเนาะ อิ่มเดียว สุดยอดเลยอืม คำถ่าย อืม อืมเด็ดขนาดพี่น้อง ที่ได้พักว่ะ เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Hongpong Channel นะครับวันนี้ก็ได้ ตำหมึกกระดองตัวน้อยพี่น้องอ่าลอยน้ำปลาร้าข้นๆบ่ได้กินโดนเลยครับเอามากินเท่านี้ก็แซ่บของแท้เลยพี่น้องเนาะลองเอาไปตำมันนะครับเด้อ ตำสูตรบ้านๆเฮาแหละ เอาก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีนะครับเนาะเอาเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ